ถ้าวันนี้ทางลัดโลกปิด ยุโรป เอเชีย ต้องเพิ่มเวลาเดินทางเป็นสัปดาห์ ใครได้ใครเสีย มาดู หกสิบ วิ ที่บอกว่าทำไมคลองสุเอซคือหัวใจของ supply chain โลก คลองสุเอซยาวราว ร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตร เปิดปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เป็นทางลัดโลกเชื่อมเมดิเตอร์เรเนียนทะเลแดง ช่วยย่นระยะยุโรปเอเชียอย่างมหาศาล และเป็นคอขวดยุทธศาสตร์ที่โลกพึ่งพา ตั้งแต่วิกฤตยึดคลองปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก จนเรือ Ever Given ขวาง หก วันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และวิกฤตทะเลแดง สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่ทำให้เรือจำนวนมากหันอ้อมแหลมกู๊ดโฮป กระทบการค้าโลกและรายได้คลองอย่างหนัก เข้าใจโลกทั้งใบใน หกสิบ วิ ทำไมคลองเดียวทำให้ของทั้งโลกแพง ช้าได้ กดดูต่อแล้วแชร์ให้เพื่อนที่ทำงาน supply chain โลจิสติกเห็นภาพเดียวกัน